สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับร้านธนสินประดับยนต์นะครับ เรามาพาดู REVO นะครับ หัวเดี่ยวนะครับ สีแดงนะครับ คันเดียวนะครับ ในเชียงรายครับ นี่ครับ พามาชมนะครับ จะมีกันชนหน้านะครับ เป็น เอฟ หนึ่งเก้า นะครับ รุ่นนะครับ มีกันแข้งให้นะครับ แล้วมีห่วงนะครับ ชุดห่วงแล้วก็ตัวปรับป้ายทะเบียนนะครับ ตัวครอบครับ สีแดงครับ ยา แล้วก็จะมี คิ้วล้อครับ คิ้วล้อ ครอบกระจกมองข้างครับ มีมิติสีแดงขึ้นนะครับ แล้วก็ มีบันไดข้างนะครับ ตัวนี้เป็นบันไดเหล็กหนานะครับ เหล็กหนายาวครับ ยึดกับคัสซีนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ เวลาเจอโคลนเจออะไรเราเอาเท้าถูได้เลยนะครับ ถูโคลนก็จะหลุดออกได้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็คิ้วด้านหลังก็จะพอดีซุ้มเลยนะครับ พอดีล้อครับคิ้ว กันชนนะครับ กันชนตัวนี้จะมีไฟสองป้ายนะครับ เป็นสีส้มครับ สามารถเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ได้ครับ แล้วตัวนี้จะเป็นห่วงโอเมก้าครับ ใส่ยางกันเสียงให้ไปนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเสียงดังนะครับ ใส่ให้ไปตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีแบบกันชนเท้าเหยียบขึ้นนะครับ เป็นเนี่ยครับ เหยียบขึ้นได้สบายครับ เหยียบขึ้น เป็นบันได กันชนท้ายสองขั้นนะครับ สองบันไดนะครับ บางคนเขาเรียกว่าสอง สองชั้นนะบันไดสองชั้น เหยียบขึ้นสองขั้นได้เลยครับ แล้วก็ด้าน ในรถนะครับ เรามาดูด้านในรถกันนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลยก็ได้ครับ เปิดออกมาครับ มีแดงๆนี่ก็คือ หุ้มเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้มเบาะลาย วี ไอ พี นะครับ เย็บ สีแดงดำนะครับ สวยครับ แล้วก็จะมีคาดเบลต์ครับ ปกติครับ สครับเฟสครับ ตัวนี้กัน รอยเท้าขึ้นนะครับ เวลาเรา เหยียบเท้านะครับ เนี่ยครับ บาง บางคนใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ มันจะกันสีลอกสีอะไรได้นะครับ วันหน้าครับ นะครับ ขึ้นไปด้านหน้าปุ๊บ จะมีหุ้มเบาะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ ที่เราติดตั้งไปนะครับ นี่สวิตช์ไฟ
พรมปูหน้าปัด
แล้วก็พรมปูหน้าปัดครับ ผมนุ่มผมนุ่มๆครับ ขับรถไม่สะท้อนแสง สะท้อนแยงตานะครับ เวลาขับรถนะครับ ขับรถปลอดภัยครับ ตัวนี้ไม่แยงตา แล้วก็ พลาสติก ไม่มี ไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ
ตัดหายหรอก
เดี๋ยวพาชมดูรถรอบคันนะครับ
ไปเถอะ
เป็นไงครับป้ายเชียงรายครับสวยๆแจ่มๆเลยนะครับ คิ้วล้อก็จะพอดีซุ้มเลยนะครับ